สวัสดีค่ะพี่โอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ยกระเป๋าพี่โอสวยมาก
ครับผม
จันจีพี่โอเขาโสดเธออย่าไปวุ่นวายกับเขา
ไม่ไอ
วันนี้พี่โอโสดใช่ไหมครับวันนี้
สดไหมคะ
ครับ
วันนี้โสดวันนี้โสดไหม
สดไหมคะ
หนึ่งวันฮะ
ไอ้ทุกคนพี่โอโสดนะ
ไม่ดีหรือเปล่า
ครับ
เอ้
มา
ย
อาบอกก่อนนะคะว่าวันนี้ไลฟ์เจนนี่พิเศษมากๆนะคะเพราะว่ากระเป๋าจันจิปกติไม่ลดเท่านี้นะคะวันนี้ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็มีของแถมให้หนึ่งแล้วก็เสื้อยืดอีกหนึ่งเพราะฉะนั้นนะของแถมเกือบพันกว่าบาทเลยนะทุกคนทุกคน สเลคิสนะคะมีอยู่ห้าสีตอนนี้สั่งกดกันได้เลยนะคะพี่โอ
สเลคิด
เบามากครับผมเคยไปเยอรมันถือให้น้องเบามากเลย
ถือให้ใครคะ
ถือให้คุณนะฮะคุณจันจิ
อ่ะแล้วถ้าหนุ่มๆจะซื้อให้ให้แฟนนี่คือควรไหมคะ
เอาควรมากเพราะว่าเบาไง
เบาสบาย
สบายถือคล่องแล้วไอ้ตรงนี้เขาเป็นไอ้หนัง พี เอ็ม ด้วย
พี ยู
พี ยู ช่วย
พี ยู จ้า
กันรอยขีดข่วน
พี ยู จ้านะจ๊ะมันเบามากเลยนะคะนอกจากนี้นะคะกระเป๋าสามารถปรับสายนะคะเป็นสายยาวได้ด้วยนะจ๊ะ
ว้าว
รุ่นสเลคิสจ้าสเลคิสจ้า
กันน้ำด้วยค่ะกันน้ำด้วยค่ะ
กันน้ำด้วยค่ะฝนตกช่วงนี้ต้องมีกระเป๋ากันน้ำดีๆสักใบหนึ่งนะคะ
เอ อ
มีห้าสีครับมีสีดำสีขาวสีชมพูสีน้ำเงินครับ
มีห้าสีจ้า ถูกต้องจ้ะ
จันจีอ่ะแล้วพี่โอขายเธอเธอจะได้หมดเร็ว
ถูกต้องจ้ะ อ่าแล้วนอกจากนี้นะคะยังมีกระเป๋าเนี่ยนะคะรุ่น Ruby Bag Ruby Bag นะคะสามารถปรับสายสั้นปรับสายยาวได้นะคะ
ขอหน่อยฮะรูบี้
เอ้ย Ruby แบบอุ้ย
ๆโอ้ย
ตึงสะตึงสะตึงสะตึงอ้าวไม่เต้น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 นอกจากนี้นะคะ
เอวไม่ค่อยดีครับผม
Ruby Bag นะคะมีอยู่สี่สีค่ะ
สี่สีฮะรูบี้
จ้ะ
อ่าเลือกกันไปเลยนะคะใครชอบสีไหนก็เลือกกันไปเลย
ใช่จ้ะ
พี่โอชอบสีไหนถ้าพี่โอเลือกให้เจนนี่สีไหน
เจนนี่เหรอจ๊ะ
เจนนี่
เจนนี่เขาสาวเท่เอาสีดำไปเลยจ้ะ
นะคะพี่โอชุดแล้วก็ต้องสีดำ
ใช่
นอกจากนี้นะคะรุ่นที่คุณบูมกำลังแขวนอยู่นะคะ
ที่บูมแขวนนี่อะไรครับ
อันนี้ใครเป็นคนที่ชอบแบกบ้านหรือว่ามีลูกน้อยเด็กแดงนะคะเราต้องแบกของเยอะๆต้องรุ่นนี้เลยค่ะนีน่าแบกปกติ สองพัน กว่าบาทนะคะลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะได้คูปองปะนะ ได้คูปองอีก
เย้
ปกติกระเป๋าทุกใบนะคะราคาเกือบราคา สองพัน กว่าบาทวันนี้ลดพิเศษให้ไลฟ์เจนนี่นะคะ สี่สิบเปอร์เซ็
โอ้โห
นต์ กดไปเถอะค่ะกดแล้วก็คือไปเที่ยวต่างประเทศจะได้ไม่ต้องหนักไหลลง
ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่
กระเป๋าเขาน่ารักครับถือแล้วก็แบบ
พี่บูม
น้ำหนักดีมาก
จ๋า
ใช่แล้วมันเบาไหมคะ
ยังไง
และ
สวยมาก
แล้วทำไมเธอเธอมาขั้นทำไมคะเนี่ย
จุด้วย
อุ้ยฉันขอโทษเธอเขาบอกว่าเราคัดทำไมอ่ะเธอ
เออเอาพี่โอไปนั่งข้างหน้าหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะ เอาพี่โอพี่โอนั่งเลยเอาไปไป
เนี่ยจ้ะเนี่ยจ้ะสเลคิดอะจ้ะ
ไปไปไป
สเลคิดอะจ้ะ
ใช่จ้ะ ใช่อันนี้สเลคิสอยากให้กดไปเพราะว่าเป็นกระเป๋าเริ่มต้นที่โอ๊ยโอ๊ยขอโทษค่ะพี่โอขอโทษค่ะพี่โอโอ๊ยขอโทษขอโทษค่ะเนี่ยนะคะสเลคิสนะคะก็สามารถใส่ของได้เยอะมากๆจริงๆพกไปต่างประเทศแล้วก็อุ้ย
โอ้จ้ะหัวจ้ะ อ๋อจ้ะ ครับครับ
หล่อมาก
ว้าย
ไม่ไหวแล้ว
ว้าย
นี่ขอถ่ายรูปทีนึง
โอ๊ย
ก็ได้รู้กัน เออยังช่วย ต่อเลยค่ะพี่โอ
เอ้ย
ลดตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้พิเศษสุดๆครับไลฟ์เจนนี่ครับผม
ค่ะไลฟ์เจนี่เจนี่เจนี่ไม่ใช่เออไม่ใช่
นี่ สเลคิสนะครับ
ไม่ใช่ค่ะ สเลคิส bag นะคะ แล้วก็รุ่น Ruby นะคะสำหรับใครที่อยากจะดูที่ดูเก๋ดูเท่ดูขรึมๆขึ้นมาหน่อยต้องรุ่น Ruby bag นะคะ จริงๆจันจีบอกเลยนะว่ากระเป๋าของจันจีอะตัดเย็บดีมากจันจีจะขายใบละหมื่นก็ได้
เออ
แต่เราอยากจะให้ทุกคนนะได้ใช้กระเป๋าดีๆ หนังเป็นแบบหนัง พี ยู กันน้ำน้ำหนักเบามากๆเลยนะคะ ใครที่อยากจะได้กระเป๋าดีๆ สวยไม่เหมือนใครนะคะ แล้วก็พร้อมไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ กดเลยค่ะ กดเลยนะคะ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นนีน่า bag เป็นใบใหญ่สุดใครอยากได้ใบให้ญ่สุดกดเลยนะคะ
เย
ตอนนี้นีน่า bag ก็
นีน่าแบ็คเท่าไหร่ครับ
กดฮะ
นีน่าแบ็คเท่าไหร่ครับ
นีน่า bag เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะตอนนี้
นีน่าแบ็กตอนนี้ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ค่ะ
เหลือเท่าไหร่คะพี่ไมค์
เหลืออยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่บาท
ว้ายถูกมากปกติ
โอ้โห
สองพัน กว่าบาทค่ะ
ทุกคนรีบกดนะเวลาเดินนะจ๊ะ
ใช่ พี่โอรอตั้งแต่กี่โมงนะ
เอ็นดูมากเลย
พี่โอรอตั้งแต่สี่ทุ่มวันนี้แบบ
สี่ทุ่มจ้ะ
มาช่วยจันจีขายนะ
พี่โอขอโทษนะคะ
ฝากด้วยนะจ๊ะแบบ
ไม่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรจ้ะยินดีมากเลยจ้ะ
โอ้ย
อันนี้เป็นเอ่อใบเล็กนะจ๊ะเหมาะน่ารัก
ใบเล็ก ใบเล็ก
กระทัดรัด
แล้วถ้าใบใหญ่ใบ
ไม่เดี๋ยวรอรอให้ผู้ชายขาย
อ่ะผู้ชายลองขายดู
เออลองขายเลยครับพี่โอหนูยังไงก็กด
ค่ะแล้วใบใหญ่นี้เป็นไงคะพี่โอ
โอ้โหหนังเขาดีฮะ
หนังเขาดีตัดเย็บเป็นยังไงบ้าง
ตัดเย็บก็ดีฮะน้ำหนักก็ดีจุก็ดี
แล้วมันหนังนุ่มไหมจ๊ะหนังนุ่มไหมจ๊ะ
โอ้ยนุ่มมาก
โอ้โห
ว้าวเหมือนปุยนุ่น
โอ้โหว้าวเลยเหรอจ๊ะ
จ้า
จ้าแล้วใบนี้ละจ๊ะเป็นยังไงจ๊ะพี่โอ
อันนี้นีน่า
Ruby
อ๋อลูบี้จ้ะสับสนนิดหน่อยลู บี้นี่ก็คือน่ารักก็คือจุจุแบบน้อยลงหน่อย
Ruby bag จุน้อยลงหน่อยแต่จุมาก
จุกลางๆแต่จุมากนะ
จุมากเพราะเขาใส่แบบแบตสำรองสองใบเอ้ยสองอันนะคะมือถือสองเครื่อง
ใช่ครับ ใช่
แล้วก็พกเครื่องสำอางได้เลย เออ คุณบูม
ขา
ทำไมถือกระเป๋าเราต้องแบบยิ้มกลิ่ม
ไม่กระเป๋ามันขาว
เอออ่ะ อ่ะอะไรนะ
นี่ไง
เออกระเป๋าขาว
พี่โอ
ใช่กระเป๋า
เอ
ขายกระเป๋าสีขาว
สี
อ
อยู่
ขาวขาวจริงๆครับขาวจั๊วะ
ใช่ อย่างน้อยก็กดไว้เอาไปลองใช้สักใบสองใบก็ได้นะคะ เพราะราคาดีมาก เพราะปกติจีไลฟ์ก็คือจีได้แค่โค้ดลดประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ peak แล้วแต่วันนี้
อืม
เราอะมาไลฟ์เจนนี่ เจนนี่น่ารักมากนะคะ ให้เรามาไลฟ์ที่ช่องนะคะ ก็เลยลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีของแถมนะทุกคนเสื้อยืด
และ มีอะไรแถมฮะ
เสื้อยืดหนึ่งตัวนะคะ
โอ้โห
บวกกับ นี่พวงกุญแจห้อยแบบนี้ได้เลยนะคะทุกค่
นี
น น่ารัก พี่โอชอบใบไหนที่สุด
ผมชอบใบนี้ครับเพราะว่าเล็กกระทัดรัดมากฮะ
สเลคิสนะคะสเลคิส
สเลคิสครับ
bag นะคะ
ครับผมห้อยไปเลยฮะ
ไม่ได้
สเลคิสฮะ
พี่โอเราสามารถปรับให้เป็นสายยาวได้ด้วยนะ
ปรับสายยาวก็ได้แต่อันนี้จะสั้นไปนิดหนึ่ง
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนปรับก่อนพี่โอ
จ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ
พี่โอขับขายเก่งจังเลยนะคะโหยเก่งจังเลยอ่ะ
จ้ะ ครับผม
โหนี่กี่โมงแล้วเนี่ย
แต่ผมชอบคือกระเป๋าของของเมนี่แรเขาจะแบบว่าไม่เป็นรอยเวลาเวลาจับเวลาไปโดนเล็บไปข่วนอะไรอย่างนี้
ไม่เป็นรอย คือถ้าเลอะก็เช็ดออกได้เลยนะคะพี่โอพี่โอลองสะพายแล่งให้ดูหน่อยนะ
ใช่ครับ สะพายแล่งจ้ะ
สะพายแล่งจ้ะ
จ้า
โอ้โหทำไมมันหล่ออย่างเงี้ย
เอ้ยน่ารักนะคือแบบ
จันจิ
ใช่จันจีน่ารักอยู่แล้ว
โอ้
เอ้ย
แต่กระเป๋าก็น่ารัก
ไม่หรอกผัวเขาไม่อยู่
เอ้
ใช่กระเป๋าก็
ผัวเขาไม่อยู่เขา
ย
น่ารัก
แซวกันอยู่ด้านหลัง
อะไรอ่ะ นี่คือข้างหลังมายืนยืนยิ้มยิ้ม
แต่น่ารักจริงๆนะ
เออ
เออใช้ได้บ่อยใช่
เอ อใช้ได้
ได้ทุกโอกาสเลย อะไรเนี่ย
พี่พี่รู้ไหม
ว่า
หล่อยันหูอะ
ว้าย
เฮ้ย
เดี๋ยวดูดิสะอาดสะอาดสะอาด
เออ
โอ้
เออโห
โชคดีพี่ปั่นหูมาเช้านี้
พี่ยิวอยู่ไหนเนี่ยพี่ยิว ปั่นหูมา
ใช่จ้ะ
ตัดขนมาขนคิ้ว
กระเป๋านี้เลยจ้ะสเลคิดจ้ะ
สเลคิดสเลคิดนะคะ
สเลคิสครับ ตอนนี้ได้เสื้อยืดด้วย
ได้เสื้อยืดด้วยได้พวงกุญแจแถมมาด้วยนะคะก็มีอยู่สี่เอ้ยมีอยู่ห้าสีนะคะสามารถกดได้เลยนะคะกดที่ตะกร้านะคะมันมีหลายตะกร้านะคะเพราะฉะนั้นอ๋อวันนี้พิเศษมากๆเลยอยากจะบอกว่าปกติเจนจีอ่ะ
ครับ ยังไงฮะ ยังไงครับจันจิ
สิบเอ็ดสิบเอ็ด สิบเอ็ดเจนจีจะปล่อยกระเป๋ารุ่นใหม่วันนี้มีกระเป๋ารุ่นใหม่มาปล่อยให้พี่เจนนี่ที่แรกนะคะใครกดก็กดไปเลยจ้า
อ่า
โอ้ย
กิ๊ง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 
ทิ้งอยู่ข้างล่าง
อ่ะ
พิเศษมากเลย
อ๋อ ใช่จริงๆใครที่ชอบแบกบ้านแบกอะไรกดรุ่นนี้ไปเลยนะคะน้ำหนักรับรองว่าเบาแน่นอนจ้า
นี
ชื่อ่ ว่ารุ่นมาการเรตนะคะ
ไหนฮะรุ่นมาร์กาเร็ต
ขอเขาดาวขอเขาดาวแปดล้านกับกระเป๋าของจันจิค่ะ
ไม่ได้เอามา ว้า
เออ
วเขาดาวหน่อยจ้า
เขาดาวหน่อยจ้าอยากดูไปไหนเพิ่มบอกได้เลยนะ
โอ้โห
ใช่
คะเดี๋ยวพี่โอจะ บอกแบบละเอียดยิบเลยใช่ไหมคะพี่โอ
อ่ะพี่อ้อโชว์สีน้ำตาลให้ดูหน่อย
โอ้ยโชว์ทุกสีเลยคือน่ารักทุกสีเลยจ้ะ
พี่อ้ออย่าแขวนคอปรับสายก่อน
อ่ะพี่ไปแค่นี้ก่อนก็ได้ไม่สะพายแรง
เออพี่ลี่อ่ะช่วยหน่อยค่ะ
ครับผม
โคตรเบา
เบาไหมครับ
เบาไหม
พี่ลี่
พี่ลี่
เบามากอุ้ยสีชมพูสวยนะเนี่ย
สีชมพูก็เป็น
เหมาะกับเจนซีมาก
ใช่
พี่ชินพี่ชินหน่อยครับพี่ชิน
ว่าเลยครับพี่โอครับผม
สีน้ำตาลหมอเสื้อคุณนะ
ยินดีมากเลยครับคุณโอครับ
ครับผม
เจนปรับสายก่อน
ปรับเลยครับพี่โอครับเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับโอมาริโอเมาเดอร์จินชินวุฒิ featuring let's go มาเลยจ้าอ่า
ชินชินวุฒิ ชินวุฒิอันนี้ก็น่ารักนะชินวุฒิจุนะ
อันนี้ very good นะ
very good นะ
อันนี้นีน่าแบ็กนีน่าแบ็กจ้า
นี่นะแบ็คค่ะ
นี่นะนี่นะ
ทนน้ำทนทนน้ำทนเหงื่อจ้า
นี่นะนี่นะ อ่ะถูกค่ะ
โดนฝนก็ไม่เป็นไรจ้า
อ่ะใช่จ้ะโองงโอถึงกับงงเลย
อย่า โอ้โหแก๊งนี้แน่นอนจริง
โอ้ energy
ครับ
บูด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 
อย่าลืมเขาเก็บเขาด้วยอ่ะ
แล้ว
อ่ะ
อ่า
ยังไง
อันนี้กระเป๋าเขาไง
อ่ะถูกสเลอะไรนะ
สเลคิสไม่
ไม่ใช่อันนี้
สเล
สเลอันนี้
ruby bag
Ruby bag
ลูบี้แบ็ค
สเลคิสคือคันที่คุณถืออยู่
อ่ะ yes สเลสเลคิสไลเฮียสเลคิสไลเฮีย
yeah
baby
แถมพวงกุญแจนี่ด้วยนะคะแล้วก็เสื้อยืดที่อิน
yeah
เฮ้ยอันนี้น่า
จีใส่นะคะ
แล้วเสื้อยืดที่พี่จีใส่อยู่นะดูนี่นะ
รักจริง
ใช่เสื้อยืด
ราคาดีมากอะ
เสื้อยืดตัวนี้ปกติห้าร้อยเก้าสิบนะคะจินจีแถมฟรีให้ร้านพี่เจนนี่เลยค่
ผ้าดีมาก
โอ้ย
ะ
อ่าแถมแถมเสื้อตัวไหนนะจะจีแถมเสื้อตัวไหนนะ
เสื้อตัวนี้จ้า
ดีมากค่ะผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ดี
เออ
ใช่จ้า
จ้า
oversize oversize ใส่ได้หมดใช่ไหม
oversize ใส่ได้หมดทุกมันมีทั้งสีขาวสีดำนะคะใครอยากได้ก็ซื้อเลยอะไรขาวคะกระเป๋าเหรอคะพี่อ้อยดูเสื้อยืดหน่อยเสื้อยืด
ขาวมากค่ะ ขาว
เฮ้ยเสื้อยืดน่ารักอีกแล้ว
โอ้ยนี่ยังไง
เออเฮ้ย
เฮ
ใส่เสื้อคู่เสื้อคู่เสื้อคู่
้ย เฮ้ย
อ่ะไม่แล้วพี่โอก็เปลี่ยน
หมดแล้ว
นี่นีน่าหมดแล้วนะคะเหลือตอนนี้เหลือ
อะไรหมดแล้วคะ
นีน่าคือใบใหญ่ค่ะ
นี่หน้าหมดไปแล้ว
นี่น่าหมดพอร์ตค่ อ๋อไม่ใช่ อันนี้ Stray Kids
ตอนนี้ต้อง Stray Kids Stray Kids
สเลสเลคิสกับ Ruby Bag นะคะ
Stray Kids คุณชิน
Stray Kids right here
ย่า
ใช่จ้ะสเลคิสจ้ะ
มีไว้ใส่ใส่ข้างหน้าได้ มีหนึ่งหนึ่งหนึ่งกลุ่มตรงนี้
ใช่
ซิปได้อีกหนึ่งกลุ่มตรงนี้
ใส่
โบ
AirPods ได้จ้ะ
ไอ AirPods ข้างหน้า
ย่าย่า
ไม่
ข้างหน้า AirPods
ย่า
ข้างใน iPad
อย่าเอาใหญ่ไปใหญ่ไปจ้า
ใหญ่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 ไป iPad mini ยังพอได้อยู่นะฮะ
ได้ได้จ้า
เธอรู้ได้ยังไงอะ
เธอฉันรอบที่แล้วเธอขายฉันก็มาขายกับเธอค่ะ
หรอแล้วเธอลองสะพายหรือยังชิน
สะพายสิ
ยังไง
ว้า
เฮ้ย เฮ้ย น่ารักอ่ะ
เฮ้ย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 นี่นี่คู่กันคู่กัน
โอ้โห
เอาไปเลยให้มันจบ
เออจบจบ
พี่โอ พี่โอถือสีดำหน่อย
โอ้โห
เอาบอกเลยนะว่าสีดำมาเป็นสีที่ขายดีมากๆนะคะ
ยังไงฮะ
อ่ะเอาเลย
ใครอยากได้ใบนี้ก็กดมาแล้วกันนะเดี๋ยวจะ
อ่ะ
เออ
แค่ห้อยก็เท่ซะละ
เอ
เอ้ย
อแค่ห้อยก็ดูสวยละ
เอ้
จ้า
ยยังไงยังไง
มันเบามากเลยนะ
มันเบาจริงๆพี่จีอะไปยุโรปแล้วแบกของไปเยอะมากแล้วเป็นมนุษย์ชอบแบกแบกสำรอง
เบาสบายไหล่
เบาสบายก็เลยให้พี่โอถือซะเลย
เออ
โอ้โห
โหพี่โอ
เบาสบายไหล่สบายแรง
สบายแรง
อ่า
ใช่สบาย
ยังสบายแรง
อะไรวะพูดพันไปหมด
สบายแรง
แต่ Stray Kids Stray Kids นะจ๊ะ
สบาย
สเลคิส bag นะจ๊ะแถม
อ่า
จ้ะ
อะไรบ้างพี่โอ
แถมเสื้อจ้ะ
แถมเสื้อแล้วก็พวงกุญแจ
เออ
แถมพวงกุญแจ
นะคะ
เลิศเลิศเลยแหละ
เป็นรูปหัวใจเป็นลูกปัดน่ารักมาก
หัวใจนะคะแล้วก็เป็นโบแบบนี้นะคะสามารถเอาไปแขวนกันได้เลยนะปกติก็คือไม่ได้แขวนไม่ได้แจกกันเยอะขนาดนี้นะแล้วก็มีรุ่นใหม่มากาเลตด้วยไปกดด้วยนะคะมากาเลตจ้ามากาเลตมากาเลตมากาเลตจ้า
ใช่ครับ มากาเลตแล้วก็ Stray Kids แล้วก็
จ้า
สะพายไปดูภาพยนตร์เรื่องเสือ
มากันเลยนะ
เอ๊ะไม่ใช่เออ
ใช่จ้ะเออโอ๊ยหนังคุณจะเข้านี่หนังคุณจะเข้านี่
โปรโมทเลยของพี่เป้ใช่ไหม
หนังคุณจะเข้าวันที่เท่าไหร่
ใช่หนังคุณเป้อารักษ์ครับเสือครับเสือครับ
สามนาที
อีกสาม
อีกสามนาที
อีกสาม Stray Kids จ้ะ Stray Kids จ้ะ
สเลคิส
สามนาทีสุดท้าย
เออสเล คิส
Stray Kids นะจ๊ะต้องซื้อแล้วจ้ะเพราะว่าคุ้มมากพี่จี
ตอนนี้เหลือรูบี้กับสเลคิสนะคะนีน่าหมดแล้วนะคะบอกเลยว่าเวลาผลิตกระเป๋าอะใช้เวลานานมากถ้ากดไปจริงๆรับรองว่าทุกคนต้องชอบแน่นอนเลย
ครับ แล้วดูพี่ชินเขาห้อยดิมันน่ารักอะไรขนาดนั้น
อ่า
โอ้
เราจะเราลิลลี่ห้อยแล้วน่ารักอะไรขนาด
ลิลลี่ห้อยก็น่ารักสีชมพูอ่ะ
เอาสองไปเลย
สองสีไปเลย
เอ
เออ
ได้อยู่หนูเป็นคนของเยอะ
อ
เออ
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 ใส่ไปดูเสือเลิศๆนั่นแหละ
เออ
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 เธอ
เธอใส่ไปดูเสือนะเลิศๆเลย
เดี๋ยวเธอเธอเป็นอย่างนี้ได้ไง
ทำไม
ฮะ
ทำไมใส่แล้วมึงแบก
เอ้า
เธอ
มากอ่ะ
ไม่คือตอนแรกอะ
เสือเป็นหนังโจรเธอ
ตอนเอาทำไมอะโถเกรงใจรอยสักพี่ด้วยหนู เออ
เออแต่
ทำไมอะ เออ
Stray Kids จาก Stray Kids นะพี่ชิน
พี่โอลองลองแขวนให้เจนนี่ใส่ดูได้ไหมคะ
อ่ะ ได้ไหมคะได้ไหมคะ
สียีนสียีน
เจนนี่ครับคู่กับผมซะหน่อย
ไอ้เอาออกออก
ออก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 
ออกดิออกดิ
ทุกคนออกทุกคนออกอ่ะทุก
ออก
เจนนี่
คนออก
พี่โอสวมให้สวมให้น้องเจนนี่หน่อยจ้ะ
อ่ะทุกคนออกทุกคนออกอ่ะ
โอ้ยมึงมึงกระทายยังมึง
อ่ะ อ่ะ
สั่นเจนนี่เจนนี่เข้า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 กล้องหน่อย
มึงมึงขอนี้มึงเป็นน้ำนี่ให้เป็นพี่โจร
อ่ะพี่โอ
อะไรขอบทหนึ่งขอบทน้ำกับพี่ชน
น้องน้ำทำอะไรมา
อ่ะน้องน้ำทำอะไรเออน้องน้ำ
น้องน้ำทำอะไรมา
เออน้องน้ำทำอะไร
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
น้องน้ำมากล้องหลังมา
เออน้องน้ำอ่ะน้องน้ำ
มา
แต่อ่ะพุ่มกลับมาบอกเริ่มเลยลูกสมมติว่าไม่รู้ว่าเขาอยู่ข้างหลัง
เออ เออ
เออ
พร้อมนะ
อ่า
พี่จันจีโอเคใช่ไหม
โอเคเอาเลยเอาเลยห้าสี่สามสอง
งั้นขอ งั้นขอบีบงานก่อนกัน
อ่ะ
จ้า
พอหนูหันไปก็ตกใจหนูก็เป็นลมเลยพี่ก็รับหนู
อ่า
อ่า
โอเค
เนาะ
เออรูปอยู่นี่นะ
ไม่เป็นไรหลับอยู่
เออโอเค
หนึ่งสองสามเฮ้ยเป็นลมค่ะไม่
เฮ้ยนะ
น้ำเป็นลมง่ายจริง
น้
เออ
เป็นลมไปแล้ว
ำน้ำ
แล้วเป็นลมง่ายจัง
เป็นลมไปแล้ว
โอ้
สเลคิด
สเลคิดจะสีดำ
สเลคิด
สีดำนะจ๊ะสเล็ก
สีน้ำตาล
แล้ว Ruby Black นะคะ มีอยู่สี่สีนะ กดได้เลยจริงๆว่ามันเป็นกระเป๋าที่เหมาะกับสาวๆนะคะ ผู้ชายก็ถือดีเห็นไหม
ถูกจ้ะ
เท่ครับดีไซน์เขาเท่มาก
พี่โอ แขวนไว้ตรงคอไว้ตรงกลางนี้เลยเหรอจ๊ะ
ไม่ได้แต่คือต้องสะพายอย่างนี้เท่านั้น
เอ้ยนี่โอ้โห
อ๋อ
ครับผม
ลดเกิน
อ๋อนะคะ เนี่ยนะก็สั่งกันได้เลยนะคะ
ถูก เหลือเวลาอีก
เอก
อีกสองนาทีห้าสิบวินาทีครับ
จ้า ตอนนี้กดกันได้เลยนะคะสเลคิสกับนีน่าแบ็คสวยไหมจ๊ะ สวยไหมจ๊ะพี่จ๋า
แล้วค่ะ
กดแล้วเหรอจ๊ะ
สวยมาก
อะไรหมด
เอารุ่นนี้เหรอจ๊ะ
สเล
เอาอันนี้เลยเหรอจ๊ะ
โอ้ยน่ารักที่สุด
อ่ะพี่โอแขวนด้วยอ่ะ
เอารุ่นนี้ด้วยได้ไหมจ๊ะ
อ่ะจักรแล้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 โอ้โห
โอ้โห จ้ามันก็จะอบนิดนึงนะ
อ่ะ
จ้ะ
มันจะกรีนกรีนหน่อยนึงนะจ๊ะ
แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าสเลคิดเขาเช็ดง่าย
อ่ะถูกกันน้ำกันเหงื่อนะจ๊ะกันน้ำกันเหงื่อ
อย่า ใช่เบาด้วย
เขาบอกว่าเป็นหนังอะไรนะเป็นอะไรนะ
หนัง พี ยู
โอเคถูกต้องแล้วไม่ใช่
ใช่
พี เอ็ม นะ
หนัง พี ยู แต่กัน พี เอ็ม
อ่าถูก
เพราะว่าเช็ดแล้ว พี เอ็ม หลุดหมด
เออว่าไปว่าไป
ใช่
ใส่ของหนักได้เลยคนที่แบบว่าเหมือนเป็นผู้หญิงแบกบ้านอ่ะ
ถูก ทนไหม
ไหล่ไม่เจ็บค่ะเพราะมันเบามาก
ไม่แล้วถ้าเป็นคนแบกบ้านจริงๆเอาใบนี้ไปเลย
นี่
อะไรอ่ะ แบกบ้านอันนี้หมดแล้วจ้ะโอ้
อ่ะ
เอาหมดแล้ว
อ๋อมันหมดแล้วจ้ะเอาออก
ไม่ไม่ทันแล้วจะจัดต้องไปนี้แล้วจ้ะ
นี่ดูนี่
เออ
อันนี้ก็แบกบ้านได้ใส่ของได้เยอะ
แม่ ใช่
ใส่ของได้เยอะ
ดึงก็ไม่นี่ดู
รูบี้
ยา
ไม่หลุดเธอดู
ไม่หลุดจริงอ่ะแต่มันไม่หลุดจริงๆทุกคน
แข็งแรง
เห็นป่ะใช่ไอ้แข็งแรงจริงดูพี่ชิงเขาดึง
เนี่ย เนี่ย
ถ้ามันหลุดป๊อกกลางไลฟ์
โอ้โห
ไม่ป๊ออยู่แล้วค่ะ
ก็คือ เอออ่ะพี่โอ
แล
จ้ะ
นี่ดู
้วรูบี้หมดแล้ว
ลูบี้หมดแล้ว
ลูบี้หมด
รูบี้หมดแล้ว
เหลืออะไรบ้างอ่ะไม่เหลือแล้วเหรอ
สเลคิดสเลคิด
สเลคิด
สเลคิสอ่ะเหลือสเลคิสอย่างเดียว
เอาไปเอาไป
ตอนนี้คิดอันไหนอันนี้ปะ
สเลคิดอันนี้ไง
สเลคิดก่อนสเลคิดแบ็คจ้าตอนนี้นะคะมีอยู่ห้าสีนะคะ
อ่ะพี่บูมอ่ะ
นี่เลย มี
สเลคิด very good
ชมพู สีดำนะคะ สีขาวสีน้ำตาลและสีที่เจนนี่กำลังสะพายอยู่นะคะ เป็นสียีนนะคะ กดกันได้เลยนะจ๊ะ
เฮ้ยสียีนน่ารักมาก
สีน่ารักมาก
สียีนน่ารักเลย
สียีนน่ารักมาก
บอกเลยนะ
โคตรเจนนี้เลยอ่ะ
เออโคตรเจนนี้เลย แล้วหนังเป็นหนัง พี ยู นะคะทุกคน
เจนแซ เจนแซ นึกว่าเจนนี้
เออ
กันและเจนนู
อ่า
อะไรวะ
โอเค
เจนไหนก็ใส่ได้หมดนะจ๊ะ
เอาไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาให้หมดเลยจ้า
เอาให้หมดเลยจ้า เอาให้หมดสต็อกเลยจ้า
เอาให้หมดเลยครับ
พี่โอพี่โอลองจุ๊บกระเป๋าซิว่ามันแบบมันเป็นรอยมัน
กลิ่นเป็นไงอื
ประมงประมง
ม
โอ้โห
เหอะ
ฮะ
ประมงเหอะ
ประมูล
เอา
ประมูลเหรอ
ประมง
ประมงประมง
เอาประมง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 
ประมูล
ประมงให้
ประมงกันเลย
ประมง
ประมงประมง
เออเอาไปช่วยเอาไปช่วย
สเลคิด
อ่ะ
หมาช่วยแมวกันไหม
เอาไปช่วยหมาช่วยแมวไหม
เออเหรอ
ใช
จ๊ะ
ใช่
ประมูล่ ประมงประมงยังไงพี่เจนนี่สอนพี่จีนหน่อย
ประมง
เออ
พี่โอทำบุญให้ได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
ทำบุญกับกระเป๋าใบนี้ได้ไหมคะ
เออ
ยินดีครับ
ยังไงคะพี่เจนนี่บอกกติกาหน่อยค่ะ
เอาไปไปพี่โอหอมสักฟอดหนึ่ง
ก็ใบนี้ไงที่พี่โอสะพายเนี่ยเราก็ถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวก็ไปโพสต์ใช่ไหม
โอเคค่ะ ขายบ้านเลย
ว่า ใครจะปิดดีลที่เท่าไหร่
ใช่ เออแล้วรายได้ทั้ง
แล้วก็รายได้ทั้งหมดเอาไปช่วยที่อ่าบ้านสัตว์พิการซ้ำซ้อนแล้ว
หมาแมว
โอ้ยสาธุ
กัน
นี่สาธุครับ
หมาแมวพิการซ้ำซ้อน
เขาบอ
พี่โอ
เลิศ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 
กว่าให้ลายเซ็นพี่โอด้วยได้
ให้ลาย
ได
ไหม
เซ็นพี่โอด้วยได้
โอ้
้
ไหม
ได้เลยครับ
อ่าเซ็นเซ็นใส่กระเป๋าเลยเซ็นใส่กระเป๋าเลย
ได้
เซ็นใส่กระเป๋าเล
ขอปากกาหน่อย
ได้เลยครับ
ไม่
ย
เซ็นในกระเป๋าเซ็นติดกระเป๋าเลยไหมอ๋อเนี่ยเซ็นติดกระเป๋าเลยไหม
ติดกระเป๋าเลยใส่
ข้างหลังไหมข้างหลังไอ้สีเอา
ข้างหลังไหม
เซ็นเซ็นติด
สีอื่นไหมอะ
เอาสีอะไรสีสีดำนี่เลยพี่โอสบายนานสุด
กระเป๋า สีดำ สีสีดำดีกว่า เพราะว่าพี่โอสะพาย อัน
ได้แต่ว่าต้อง
อืม
นี้อ่ะ
ปากกาปากกาสีนี้ได้ไหม
ปากกาสี
ปากกาสีนี้จะมองไม่เห็น
มันจะมองไม่เห็นนะสิ แป๊บหนึ่งขอเวลาสักครู่หนึ่ง
คะมีไหมคะ มีไหมคะ
แต่จังหวะนี้กดกันไปก่อนเลยจ้า
กดเดิมค่ะทุกคนจ๋าทั้งหมดแล้วหมดเลยนะ
กดเลยครับ
Slay Kiss baby
นี่ วางให้ดูเลยน่ารักมาก
ใช่น่ารักมากเลย
เออ
จริงๆ สีชมพูทุกคนคิดว่า เอ้ยสะพายยากแต่จริงๆ
เฮ้ยแก
ไม่จริงไม่จริง
คือแบบเยอะมาก
ไม่มันขับผิวมันใส่แล้วมันดูผ่องเว้ย
กำลังมา เอ
ใช่ใช่
นี
อพองเลยแห่ละ
ใช
ใช่มันมันมัน bright
พองพองเลยแห่ละ
อ๋อ
bright
อืม
พองพองเลยแหละ
อืม
ใช่
อ่าใครแต่ใครอยากจะแบบว่าประมงนะคะ
แต่
ก็มาประมงได้นะคะ ใบนี้ให้พิเศษเลยนะคะสำหรับใครที่
ตกปลากันไปเลย
ประมงประมงให้กับบ้านหมาแมวนะคะ
ใช่
อ่าพิการซับ
ช่วยหมาช่วยแมว
ใช่
ซ้อนอ่า
ค่ะพี่การ
จริง ๆ พี่โอก็ช่วยแมวแมวป่วยอยู่เหมือนกันนะคะ
อ่า
เอ อใช่อย่างนี้เลยอ้าย
อุ้ยบ้าบอหล่อและใจดีด้วยทำบุญด้วยบ้าจริงๆเลยเทพบุตร
ดูสิดูสิ อ้า ย
โอ้โหเซ็นลายเซ็นเรียบร้อยพี่มาริ
อุ้ยได้
เอ๊
โอ
ลายเซ็นเทพบุตรไปเลยนะ
ให้ไป
เออ
แล้ว
ยังไงจ๊ะอ้า
เขาจะไปอย่างนี้เลยจ้ะ
ย เย้
อ่ะจุ๊บ จุ๊บหน่อยจุ๊บกระเป๋าหน่อย
ไม่ใช่แค่จุ๊บเดียวเอาไปนอนกอดคืนนึง
อ่ะ
เดี๋ยวเอามาให้ใหม่
โอ้ย
พูดแล้วนะ
พูดแล้วนะ
อ่ะพี่โอพูดว่าถ้าใบบอกใบนี้จะเป็นของจะไปเป็นของที่รักของพี่โอ
พูดแล้วนะ
เป็นของที่รักจะไปนอนกอดจะบี้นิดนึงแต่ก็ก็คือใบนี้เลย
อะไรนะจะอะไรนะ
แต่จะบี้นิดนึง
อ๋อ
เออนี่ใครอยากได้นะคะเดี๋ยวจะเริ่มประมงไปช่วยน้องหมาน้องแมวจ้า
จ้า
เย้
ใหม่มากพี่โอเอ้ย
เริ่มบ้านเริ่มสับ
ครับผม
ไปบี้นิดนึงเหรอพี่โอทำอะไรอ่ะ
ทุกคน
อะไรฮะ
พี่โอทำอะไรทำไมมันถึงบี้
ไม่ดูในสต็อกตอน
นอนทับ
นอนทับอาจจะนอนทับ
นี้เหลือกี่ใบคะจะได้หมดเลย
เออเอาไว้หนุนเหรอ
ใช่แต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ากระเป๋าพอดี
ตอนนี้
อ่า
อ่าคืนลูกคืนลูก
หลังบ้านจ๋าตอนนี้เหลือกี่ใบคะจะได้หมดเลย
คืนลูก
เอาให้หมดไปเลยจ้ะ
จะได้บอกน้องเอาให้หมดเลย
มัวแต่มองหน้ามาริโอไง ทีมงานมัวแต่มองหน้ามาริโอ
เออ
โอเค
ไง
จ้า
โอเคครับ
หมดแล้วค่ะ
เอาทุกคนจ๋าหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วขออนุญาตคิดค่าเสียหายพี่โอ
ขออนุญาตคิดค่าเสียหายค่
จ้า
พี่สองคนนั่งอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยว
ะ
ไม่ต้องไป
มา
เดี๋ยวหนูไปเอา iPad พี่ส่ง
ไหนเธอต้องอยู่ตรงนี้นะจันจิ
iPad ให้น้องหน่อย
iPad จ้า iPad อยู่อ๋อ
อ๋อ
ล่าสุดใช้มาริโอกู
ไอแผ่นนี้เหรอจ๊ะ
นี่เอา จ้า
โอ้โหเหลือเชื่อเหลือจะเชื่อประของผู้ชายมึงกดกันช่ำ
หมด
เออ
เออ
พี่โอขอบคุณนะ พี่โอแบบมารอให้ตั้งแต่สี่ทุ่ม
ไม่เป็นไรจันจิเดี๋ยวพี่พามาให้ใหม่
อ๋อได้
นะ
ได้จ้า
อยากขายเมื่อไหร่ก็บอกพี่เนาะ
ได้จ้า อุ้ย
ใช่
พี่ชิพี่พี่เนี่ย พี่มาริโอมีของมาให้ด้วย
ให้ใครคะ
อะไร
ให้เธอไง ใช่ อ่า
อะไรอ่ะ
ของอะค่ะที่เอามาฝากอยู่ไหนนะ
ได้ครับ
อ๋อตุ๊กตาไอ้กล่อง
ตุใช่
หนูมีผัวแล้วพี่โอ
ให้อยู่ที่
อ๋อ
ไม่
นี่ เอามาฝาก
โอ้ยน
แน่เอาไปฝาก
เอา
ะ
จ้ะ
มาให้น้องเจนนี่ น้องเจนนี่เอาลายเซ็นไหมจ๊ะ
จ้า
เอาสิคะ
อ่าเปิดเลย
อืม
ลุงลุงเหลือง
เอาเอาจ้าเจนนี่
เจนนี่
คะ
เซ็นที่กล่องดีกว่าเพราะ
เซ็นที่ตัวเซ็นที่กล่องเหรอเอาเอาที่ตัวหรือที่กล่องจ๊ะ
ที่กล่องดีกว่าเพราะว่าเป็นพระพิฆเนศ
หรอ
เป็นพระพิฆเนศ
พระพิฆเนศอยู่ในนี้เหรอ
อ่ะเอาตามใจเจนนี่ดีกว่า
โอเคโอเคค่ะ
เจนนี่อยากจะให้เซ็นที่ไหนจ๊ะ
โอ้โหเซ็นที่กล่องไหม
ที่กล่องนะจ๊ะโอเคได้จ้า
เก็บไว้รายละเอียด แหมผู้ชายขายทีเดียวเนาะล่อไปเป็นล้านเชียว
เบาๆนะจ๊ะ
จันจิมาคนเดียวรอบแรกขายได้ไม่ถึง
ก็ดีโอ้ยดีดีมากจ้ะ
เดี๋ยว
ก็เลยมาอีกรอบไงจ๊ะ ก็เลยเอาพี่โอมา มันดี
เอาพี่เอามาว่ะ
เธอยังกดได้อยู่นะเนี่ย
ก็เลยเอาพี่โอเหรอ
อะ
ฮะเอาพี่โอ
เอาพี่โอมา
เอาพี่โอมา
อ่า
พูดให้ครบด้วยพูดให้ครบด้วย
โอ้ยค่าเสียหายก็คือหนึ่งพันบ้านก็คือเท่าเดิมเลยไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะคะส่วนยอดขายก็คือ
อื ม จ้า
อุ้ยได้เยอะนะพี่
อุ้ย
เฮ้ย
ดีใจนะคะ
ดีใจนะ เธอดีใจไหมคะ
ดีใจที่พี่จิพามา
เออ
ได้ประมาณหนึ่งล้านห้าแสน เอาพี่เอาจริงๆนะคือแบบว่าไหนๆก็มาแล้วแล้วไม่รู้ชาติไหนได้เจออีกขอมองสักทีนะ
อ่ะมอง
อ่า อ่ามองมองเลย
เอามือถืออยู่ไหน
ขอมองจริงๆแบบแบบ
เออได้ดิ
จ้องตาเจนนี่จ้องตา
แบบว่าเออแบบว่าเออได้
ฮัลโหลยิวอ่ะจ้าจ้าเออ
เออช่างมาเดินมาช่างมาได้ไปไปพรุ่งนี้ไปอำเภอก็ได้
อ่า
ไปหย่าไปอะไรก็ได้หมดแล้วคือแบบอยากเห็นอยากเห็นจริงๆอ่ะ
มาอ่ะมองมองสิ พี่โอพร้อมนะ
หนึ่ง
หนึ่ง สองสาม
จริงเหรอพี่ทำไมพี่หล่อแบบนี้วะ คือหนูประเทศเดียวหนูให้พี่เลย
นี่ตีสองแล้วพี่โอยัง
โอ้
เอางี้นะ
หล่อเนียนขนาดนี้
ขอบคุณจ้ะ
หนูจะซื้อหนูจะซื้อปทุมธานีให้พี่เอาไหม
ซื้ออะไร โอ้โห
พี่โอมีเหงื่อพี่โอมีเหงื่อพี่โอมีเหงื่อ
ซื้อปทุมให้พี่เลยเหรอจ๊ะ
พี่โอมีเหงื่อ
พี่โอมีเหงื่อ
เหงื่อพี่แตกเลยพอจะซื้อปทุมให้
ไม่เป็นไรค่ะกับดาราสาว
จ้า
โอ้
ตายแล้ว
โอ้ยเจนนี่เอ้ย
วาสนา
จ้า
วาสนาพี่จันจิมากเลย
ฝากไป
มีอะไรจะฝากไหมคะเล่นหนังอ่ะ
ฝากไปดูหนังพี่หน่อย
เออ
อุ้ยเดี๋ยวหนูจะโปรโมททุกวันเลยค่ะ
เรื่องเสือจ้ะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ยี่สิบสามนี้เข้าแล้ว
เออ
เจนนี่ไปดูไหมเจนนี่ไปดูไหม
ไปเพราะว่าสี่คนในเรื่องหนูให้พี่โอหล่อสุด
เอ้
เฮ้ย
ย
เดี๋ยวพี่เวียมาค่อยพูดอีกแบบ
เอ้ย พี่เป้มาอีกแบบเลย
อีกแบบเลย
โอเค
ไปดูเรื่องไปไปค่ะ
ไปไปนะจ๊ะไปนะ
ไปแล้วก็พี่โอมีอะไรขายก็เอามานะคะพี่
ได้เลยจ้ะ
ถ้าไม่มีจริงๆก็คือพวกไอ้ตู้เตียงที่บ้านเขียงอะไรก็ยกมา
เอามีเยอะอยู่เดี๋ยวเอามาให้
เลย
รถโบราณ
อายุเอ้ยอายุเท่าไหร่แล้วครับพี่
พี่อะสามสามเจ็ดแล้วจ้ะ
เอาจริงๆพูดแบบไม่อวยเลยนะ นึกว่าสิบสอง
เอ้ยเด็ก
อะไรนะอะไรนะพูดแบบไม่อวยนะ
ลูก
ขอเอฟทิชชู่ค่ะ
ชูค่ะ
ใครเอฟทิชชู่คะใครเอฟทิชชู่
ในไหน
อ๋อเนี่ย
ใจไลท์ขอเอฟชู
ไอ้นะ
อ่า
ถึงน้ำมูกไปอ่ะ
ทิชชู่อย่าทิ้งนะคะ
แม
อุ้ยพี่จันจีแบบน่ารักมากเลยค่ะคู่พี่อ่ะ
่ จริงเหรอแต่
ใช่ค่ะ ไม่ได้
ดีใจนะเจนนี่ตื่นแล้ว
ไม่ตื่นเลยพี่โอมาตื่นเลยขอบคุณที่มานะคะ
เจอน้ำพริกชินเข้าไปก็ตื่นนาที
ดีใจค่ะ
เจอยายลี่เข้าไป
โอ้โห พูดอีกรอบหนึ่ง
เจอยายลี่เข้าไป
เฮ้ย
แม่
ลืมตัวลืมตัวค่ะลืมตัวแล้ว
หมดทุกตะกร้าเหลือ
หมดทุกตา
หมดทุกตะกร้า
เหลือเหลือแค่อันนี้เหลือแค่อันนี้เหลือแค่รูบี้
ตอนนี้ประมาณสองล้านแล้ว
เหรอจ๊ะ
หมดเลยเหลือแค่รูบี้ค่ะ
จากที่แทบเท้าจ้ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ยอดไปสองล้านแล้วค่ะ
ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะ
มากมากเลยขอบคุณมากครับ
ไว้วันหลังมาแบบว่าเที่ยงๆมันเย็นๆเนาะ
ได้จ้ะ
วันนี้ขอโทษจริงๆค่ะ
ได้ไม่เป็นไร
ขอโทษนะคะ
เลยครับ
ค่ะ
ขอโทษนะคะพี่โอขอโทษนะคะขอโทษค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ได้ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณนะ
อ่ะพี่จีลุกขึ้นสิอ่ะพี่โอลุกขึ้นค่ะ
จ้าจ้า
เออ
จ้า
อ่ะพี่จีลุกขึ้นดิ
เอ้ยประคองพี่แต่
พี่ปวดเข่าอ่ะเจนนี่
เอาเดินเองสิพี่เออ
ช่วยน้องขึ้นมาหน่อยช่วย
เจเจนี่จ้าค่อยๆจ้า
ได้ค่ะได้ค่ะพี่ชน
จ้าจ้า
เฮ้ยพี่ชนจันจีกับใจนะ
จ้า
กลับบ้านเลยได้เลยโอ้ยยังดำ
เธออยู่ต่อ พี่เบิร์ดขอบคุณมากนะ
ของนั่นไปของกู
ขอบคุณมากน
ขอบคุณนะ
พี่โอสวัสดีค่ะ
ะ
เอ้าอันนี้เอากลับไหมอ่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า
เอากลับไหมให้น้อง
เอาเอากลับจ้าเอากลับจ้า
อันนี้อันนี้อันนี้เอาไว้ใช่ไหม
หนูซื้ออันหนึ่งได้ไหมอ่ะ
อันนี้เอาไว้
ได้จ้า
น้องอยากได้
หนูอยากได้อันมันโอ้ยนี่สีน้ำตาล
สีอะไรครับเจนนี่เลือกเลย
สีน้ำตาลนะจ๊ะ
ไม่เอาเอาสีนี้แหละ
เอาสียีนนะ
ยีนเออ
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูโอนให้
โอเค
มาจากตัวต่อไปเป็นอะไรจ้า
โอ้ตัวนี้เลย
โอ๊ยแต่คนขึ้นนะจ๊ะคนดูอยู่แสนสองนะจ๊ะไม่หายไปไหนจ้า
เป็นจีตอบค่ะพี่โอไม่ต้องรอจีนะกลับไปรอที่บ้าน
อุ้ย
อ่าอุ้ยขิงอยู่นะ
เลยนะจ๊ะ ไอติดฟันจ้ะ
มีอะไรติดฟันจ้ะ
เออน้ำพริกเยลลี่จ้ะ
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
เก็บไว้กิน
ของเขาอร่อยก็จะนิดนึงจ้ะ
ของเขาอร่อยต้องเก็บไว้กินนิดนึง
เออ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะ